สวัสดีค่ะ วันนี้กลับจากทำงานนะคะ มาบ้านน้องสาวค่ะ คนไทยด้วยกันนะคะ มาขอตะเภาน้องเขาค่ะ เนี่ยตะเภาทั้งนั้นเลยค่ะ กำลังงามค่ะก็บอกน้องบอกว่าตัดไปเลยตัดไปเยอะๆค่ะ <laughs> อยู่บ้านเราก็ปลูกคนไหนไม่มีก็ขอกันนะคะ เนี่ยน้องเขาอยู่อะไรอะ นครพนมเด้อ น้องอยู่นครพนมเนี่ย อันนี้ต้นจากต้นเก่าต้นแก่นะพี่น้อง ดอกมะลิ ดอกมะลิ ดอกมะลิสวยแท้ มะลิ โอ้ยตะเภา นี่มาถ่ายตะเภาน้องนู้นมะกรูดพี่น้อง น้องก็ปลูกมะกรูด เป็นหน่วยเต็มเลย
เอาไปทำกินหรือว่า
ไปผัด
เออเอาไปเลยครั้งก่อนก็แม่ยายจิ๋มเอาไปขาย
เอาไปขายทำไมไม่ขายเองทำไมต้องเอาให้เขาไปขาย
หนูเอาไปขายให้ยายเมย์ยังแกให้หนูถูกหนูก็เลยให้แม่ยายจิ๋มเด็ดไปขายอยู่ตาฟ้า
อ๋อ อันนี้นิดหน่อยทำไมไม่เอาไปขายดาว ยายเมย์ให้
ให้น้อยหนูเอาไปตั้งถุงเต็ม ให้หนู60 บาท ซื้อโลละ50แกบอกว่าได้
อย่าดูตะเภานะคะนู่นน้องอยู่นู่นค่ะ อยู่ณประตูนู่นค่ะ
ได้โลกว่า
แค่นี้นะคะเบาๆกับมาขอใบตะเภาน้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ